สวัสดีครับพบกับช่องหลอดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี FC ครับ จากไหนเอ่ยตอนนี้ก็ ต้องรอเท้านะครับผมมา จริง794มุกดาหารนะครับผมเนาะ
เออน้ำมันกาฬสินธุ์ ไปแล้วเจะได้พี่น้อง
อะไร
นั่งเลยแบบนี้
ทีนี้ก็ลูกจิมเจอญาตินะครับเนาะดูดิโอ้
มาแจกเขาเลยแม่
เอาไปหมดเลยกี่กรัมกี่กรัม
อะไร
มะม่วง
เอามะม่วงมาหน่อยครับ รบกวนหน่อยเพิ่นขายก็เอามาเลยเพิ่นขายไหมล่ะ
ขายขาย
จ่ายให้
เพราะว่าของแม่ต้มเนาะไม่ใช่ของแม่บุญถินแล้วแม่ต้มก็เอามา
วันนี้ลุงจิมก็ได้เหมามะม่วงแจกนะครับ ว่าเจอญาติกันแล้วนะครับ วันนี้ญาติมาญาติมา อ๋อ
พี่น้องครับพี่น้อง
อืม
ครับ
ผู้เฒ่าก็ เจ้าคือว่าไปก็น่าเป็นทอมไหม
ครับ ผมไปอยู่ไปโดนไปทีนึงครับ
น่าเป็นทอมแล้วไปหาเขาคอยดูอยู่
อันน้องสาวครับ โอ้บ้านรักเลียมเลยบอก
แม่น
ขนลุกเลยผมนี่
วัดผู้ศรีล่ะเนาะ
บ้านเดียว
อยู่หมู่หนึงมันไม่เสียสีเหรอพ่อ
หัวก็เสือครับนี่
วัดอยู่หมู่หนึง
เพิ่นน่ะวะ
อยู่ไม่เสียสีเหรอครับ
ใครเป็นเจ้าวาดเดี๋ยวนี้
มาหาเหรอ
มาหาเลขาเพื่อนอะไร
เลขาคน
โอ้ยแจ้งข่าวในเรื่องเมื่อใดเพิ่นจัดบุญจัดหยังมาครับ โอ้ยเฮียแล้ว อุ้ยมันถ่ายบัตรประชาชนมาได้ เดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ยวันรักเรียมอีหลี ผม รู้นี่เพราะว่าไอ้ พ่อผมเป็นเจ้าวาดอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ FC มาจากน้องน้ำมนต์กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ครับผมเนาะอ๋อ
วัดพิเศษสีแล้วครับ
อืม
หัวนี่ก็บวชหัวก็ซิกว่าไหน
ติดบัตรเลยเหรอ
ครับอยู่บ้านครับ
มาจากนอกจากไหนก็ว่า
บ้านรักเลียมครับ
บ้านหลักเหลี่ยมคอยก็บ่ค่อยได้ยิน
บ้านรักเรียม
บ้านรักเหลี่ยมตำบล
บ้านเกิดบ้านพ่อวัดพ่อผมไปบวช
บ้านหลักเหลี่ยมนี่อยู่
ครับ
อำเภอนามนจังหวัด
นะครับ
กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์นะครับ มาจากกาฬสินธุ์เนาะแต่รถบ้านทะเบียนมหาสารคามนะครับก็ FC นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลอดด้วยนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมครับ FC ท่านเข้าฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้ก็ได้เจอคลิปใหม่ครับ